สวัสดีค่ะนักเรียน ในคลิปนี้เป็นคลิปที่ต่อเนื่องจากคลิปที่หนึ่ง ในเรื่องความหมายของเลขยกกำลัง สำหรับคลิปนี้คุณครูก็จะพานักเรียนไปเรียนรู้ในเลขยกกำลัง ในเรื่องของความหมายของเลขยกกำลังกันต่อ เช่นเคยนะคะ ก่อนที่เราจะเรียนรู้ในคลิปการสอนความหมายของเลขยกกำลัง เราจะมารู้กันก่อนว่าในการเรียนคลิปนี้เมื่อนักเรียนได้เรียนรู้เสร็จ นักเรียนจะต้องบอกอะไรคุณครูได้ สำหรับคลิปนี้นักเรียนจะต้องสามารถเขียนจำนวนในรูปเลขยกกำลังที่มีเลขชี้กำลังมากกว่าหนึ่งได้ เช่นเคย ในคลิปนี้ นักเรียนก็จะได้เรียนรู้ความหมายของเลขยกกำลังกับคลิปการสอนของสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีไปพร้อมๆกันกับคุณครูเลยนะคะ
สวัสดีค่ะนักเรียนพบกับครูแจนนะคะ
สวัสดีค่ะนักเรียนพบกับครูแจนนะคะ
ในตอนที่แล้วนะคะเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับบทนิยามของเลขยกกำลังแล้วก็ได้ลองหาค่าของเลขกำลังกันไปแล้วนะคะ
ในตอนที่แล้วนะคะเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับบทนิยามของเลขกำลัง แล้วก็ได้ลองหาค่าของเลขกำลังกันไปแล้วนะคะ
ในตอนนี้ค่ะคุณครูนะคะจะพานักเรียน
ในตอนนี้ค่ะคุณครูนะคะจะพานักเรียน
ไปลองเขียนจำนวนนะคะให้อยู่ในรูปของเลขกำลังกัน
ไปลองเขียนจำนวนนะคะ ให้อยู่ในรูปของเลขกำลังกัน
แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนกันนั้นเราไปทบทวนบทนิยามของเลขกำลังกันก่อนค่ะ
แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนกันนั้นเราไปทบทวนบทนิยามของเลขกำลังกันก่อนค่ะ
เอาละค่ะนักเรียน
เอาละค่ะนักเรียน
เรามาทบทวนบทนิยามของเลขกำลังกันก่อนนะคะ
เรามาทบทวนบทนิยามของเลขกำลังกันก่อนนะคะ
นักเรียนยังจำได้ไหมคะ
นักเรียนยังจำได้ไหมคะ
เลขยกกำลังนะคะก็มีบทนิยามก็คือ
เลขกำลังนะคะก็มีบทนิยามก็คือ
เมื่อ a เป็นจำนวนใดๆและ
เมื่อ a เป็นจำนวนใดๆและ n เป็นจำนวนเต็มบวกนะคะ
n เป็นจำนวนเต็มบวกนะคะ เลขยกกำลังที่มี a
เลขยกกำลังที่มี a
เป็นฐาน
เป็นฐาน
และ n เป็นเลขชี้กำลังเราจะเขียนแทนด้วย
และ n เป็นเลขชี้กำลังเราจะเขียนแทนด้วย
a ยกกำลัง n นะคะซึ่งก็มีความหมายก็คือ
a ยกกำลัง n นะคะ ซึ่งก็มีความหมายก็คือ
a คูณกันทั้งหมด
a คูณกันทั้งหมด
n ตัวนั่นเองค่ะ
n ตัวนั่นเองค่ะ
ซึ่งเรานะคะก็จะอ่านไอ้เจ้า a
ซึ่งเรานะคะก็จะอ่านไอ้เจ้า a
ที่มี n อยู่ข้างบนแบบนี้นะคะ
ที่มี n อยู่ข้างบนแบบนี้นะคะ
ได้ว่า
ได้ว่า
a
a
ยกกำลัง n เหมือนที่เราคุ้นเคยกันใช่ไหมคะ
ยกกำลัง n เหมือนที่เราคุ้นเคยกันใช่ไหมคะ
หรือ a
หรือ
กำลัง n
a กำลัง n
หรือกำลัง n ของ
หรือกำลัง n ของ
a ค่ะนักเรียน
a ค่ะนักเรียน
นักเรียนยังไม่ลืมกันใช่ไหมคะ
นักเรียนยังไม่ลืมกันใช่ไหมคะ
ทีนี้นะคะนักเรียนคุณครูก็มีคำถามคิดให้หน่อยค่ะ
ทีนี้นะคะนักเรียนคุณครูก็มีคำถามคิดให้หน่อยค่ะให้นักเรียนช่วยคุณครูคิดทีนะคะว่า
ให้นักเรียนช่วยคุณครูคิดทีนะคะว่า สิบหกเขียนอยู่ในรูปเลขกำลังที่มีเลขชี้กำลัง
สิบหก เขียนอยู่ในรูปเลขกำลังที่มีเลขชี้กำลัง
มากกว่าหนึ่ง
มากกว่าหนึ่ง
ได้อย่างไรนะคะ
ได้อย่างไรนะคะ
ซึ่งในขณะที่นักเรียนคิดนะคะนักเรียนสามารถกดพักเพื่อหาคำตอบให้คุณครูค่ะ
ซึ่งในขณะที่นักเรียนคิดนะคะนักเรียนสามารถกดพักเพื่อหาคำตอบให้คุณครูค่ะ
แต่ถ้านักเรียนทำเสร็จแล้วนะคะ
แต่ถ้านักเรียนทำเสร็จแล้วนะคะ
ตรวจทานเรียบร้อยแล้ว
ตรวจทานเรียบร้อยแล้ว
ให้นักเรียนมากดเล่นต่อเพื่อมาพูดคุยในส่วนของเฉลยข้อนี้กันค่ะ
ให้นักเรียนมากดเล่นต่อ เพื่อมาพูดคุยในส่วนของเฉลยข้อนี้กันค่ะ
เป็นยังไงบ้าง
เป็นยังไงบ้างคะนักเรียน
สิบหก เราสามารถเขียนอยู่ในรูปของเลขกำลังได้ว่าอย่างไรคะ มีใครได้มากกว่าหนึ่งคำตอบไหมเอ่ย
ไหมเอ่ย
เรามาดูกันค่ะว่า สิบหก สามารถเขียนอยู่ในรูปเลขกำลังที่มีเลขชี้กำลังมากกว่าหนึ่งได้อย่างไรบ้างนะคะ การเขียนจำนวนที่กำหนดให้นะคะให้อยู่ในรูปเลขกำลังเราจะต้องพิจารณาว่าจำนวนที่เขียนอยู่ในรูปของการคูณตัวเองซ้ำๆกันเนี่ยหลายๆตัวเนี่ย
ตัวเนี่ย
จะเป็นอะไรได้นะคะที่จะคูณกันแล้วได้สิบหกค่ะนักเรียน
ได้ ค่ะนักเรียน
นักเรียนคิดออกไหมคะ
คิดออกไหมคะ
จำนวนที่คูณตัวมันเองซ้ำๆกันหลายๆครั้งแล้วได้สิบหก
ได้สิบหก
ก็คือ
ก็คือ
อย่างแรกเลยง่ายๆเลยใช่ไหมคะก็คือสี่คูณสี่ค่ะนักเรียนเก่งมากค่ะ
เก่งมากค่ะ
สี่คูณสี่ สี่คูณกันสองตัว
สองตัว
เราจะเขียนเป็นเลขกำลังได้เราจะต้องดูก่อนใช่ไหมคะว่าอะไรจะเป็นฐานและอะไรจะเป็นเลขชี้กำลัง
ชี้กำลัง
อะไรเป็นฐานคะ
อะไรเป็นฐานคะ
สี่นั่นเองและอะไรเป็นเลขชี้กำลังคะสองนะคะเพราะฉะนั้นสิบหกสามารถเขียนได้เป็นสี่ยกกำลังสองค่ะนักเรียน
ค่ะนักเรียน
นอกจากนี้
นอกจากนี้
เขียนอยู่ในรูปอะไรได้อีกคะ
ได้อีกคะ
เรามีฐานเป็นจำนวนบวกไปแล้วเราสามารถเขียนสิบหกให้อยู่ในรูปที่มีฐานเป็นจำนวนลบได้ไหมคะ
ได้ไหมคะ
เลขยกกำลัง
เลขยกกำลัง
มีฐานเป็นจำนวนลบ
จำนวนลบ
ยังไงดี
ยังไงดี
ลบสี่คูณกับลบสี่นั่นเองค่ะนักเรียน
ลบ นักเรียน
ลบสี่คูณกับลบสี่ได้สิบหกถูกต้องไหมคะ
ต้องไหมคะ
ลบสี่คูณกันสองตัวเพราะฉะนั้นฐานของเราก็คือลบสี่เลขชี้กำลังของเราก็คือสองใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราจะเขียนสิบหกอยู่ในรูปเลขกำลังได้อีกแบบหนึ่งนะคะก็คือลบสี่ทั้งหมดยกกำลังสองค่ะ
ค่ะ
มีรูปแบบไหนอีกไหมคะ
อีกไหมคะ
คิดออกไหมเอ่ย
คิดออกไหมเอ่ย
คิดไม่ออก
คิดไม่ออก
ย้อนกลับไป
ย้อนกลับ
ตรงนี้ค่ะ
ตรงนี้ค่ะนักเรียน
ที่แรกเลยนะคะ
แถบแรกแถบแรก
สี่คูณกับสี่
คูณกับสี่นะคะ
นะคะ เอ
เอ
สี่เนี่ย
สี่
มีจำนวนที่คูณตัวมันเองแล้วได้สี่ไหมคะ
สี่ไหมคะ
จำนวนที่คูณตัวมันเองแล้วได้สี่
ได้สี่
สองคูณสองใช่ไหมคะนักเรียนเพราะฉะนั้นสิบหกเราก็จะสามารถเขียนให้อยู่ในรูปของสองคูณสองคูณสองคูณสองได้ นะคะ
ได้นะคะ
สองคูณกันสี่ตัว
สองคูณกันสี่ตัว
สองเป็นฐาน
สองเป็นฐาน
สี่เป็น
สี่เป็น
เลขชี้กำลังใช่ไหมคะเพราะฉะนั้น
เลขชี้กำลังใช่ไหมคะเพราะฉะนั้น
เราจะเขียนสิบหกให้อยู่ในรูปเลขกำลังได้เป็น
เราจะเขียนสิบหกให้อยู่ในรูปเลขกำลังได้เป็น
สอง
สอง
ยกกำลังสี่ค่ะ
ยกกำลังสี่ค่ะ
มีอีกไหมคะ
มีอีกไหมคะ
นักเรียนบางคนอาจจะสังเกตเห็นแล้วและตอบคุณครูได้แล้วด้วย
นักเรียนบางคนอาจจะสังเกตเห็นแล้วและตอบคุณครูได้แล้วด้วย
นะคะ
นะคะ
เหมือนเดิมเลยนะคะ
เหมือนเดิมเลยนะคะ
นอกจากที่เราจะเขียนสิบหกให้มีฐานเป็นจำนวนบวกได้แล้วนะคะ
นอกจากที่เราจะเขียนสิบหกให้มีฐานเป็นจำนวนบวกได้แล้วนะคะเรายังสามารถเขียนสิบหกให้มีฐานเป็นจำนวนลบได้
เรายังสามารถเขียนสิบหกให้มีฐานเป็นจำนวนลบได้ และจากที่เรารู้ว่าสิบหก
และจากที่เรารู้ว่า สิบหก
เราสามารถเขียนอยู่ในรูปการคูณ
เราสามารถเขียนอยู่ในรูปการคูณ
ได้เป็นลบสองคูณลบสองคูณลบสองคูณลบสอง
ได้เป็นลบสองคูณลบสองคูณลบสองคูณลบสอง
ลบสองคูณกันทั้งหมดสี่ตัว
ลบสองคูณกันทั้งหมดสี่ตัว
เราก็จะ
เราก็จะ
ได้ว่า
ได้ว่า
ลบสองเป็นฐานใช่ไหมคะแล้วก็เลขชี้กำลังเป็นอะไรนะคะ
ลบสองเป็นฐานใช่ไหมคะแล้วก็เลขชี้กำลังเป็นอะไรนะคะ
เป็นสี่ใช่ไหมคะนักเรียนเพราะฉะนั้นเราก็จะเขียนสิบหก
เป็นสี่ใช่ไหมคะนักเรียนเพราะฉะนั้นเราก็จะเขียน สิบหก
ออกมาเป็นเลขกำลังได้เป็น
ออกมาเป็นเลขกำลังได้เป็น
ลบสองทั้งหมดยกกำลังสี่ค่ะ
ลบสองทั้งหมดยกกำลังสี่ค่ะ
นักเรียนจะเห็นว่า
นักเรียนจะเห็นว่า
สิบหกนะคะ
สิบหก นะคะ
เราสามารถเขียนให้อยู่ในรูปของเลขกำลังที่มีเลขชี้กำลังมากกว่าหนึ่งได้ตั้งสี่แบบเลยนะคะ
เราสามารถเขียนให้อยู่ในรูปของเลขกำลังที่มีเลขชี้กำลังมากกว่าหนึ่งได้ตั้งสี่แบบเลยนะคะ
ก็คือ
ก็คือ
สี่ ยกกำลังสอง
สี่ ยกกำลังสอง
ลบสี่ทั้งหมดยกกำลังสอง
ลบสี่ทั้งหมดยกกำลังสอง
สองยกกำลังสี่แล้วก็ลบสองทั้งหมดยกกำลังสี่นะคะนักเรียน
สองยกกำลังสี่ แล้วก็ลบสองทั้งหมดยกกำลังสี่นะคะนักเรียน
เอ นักเรียนเห็นอะไรไหมคะสังเกตเห็นอะไรไหมเอ่ย
เอนักเรียนเห็นอะไรไหมคะสังเกตเห็นอะไรไหมเอ่ย
นักเรียนจะสังเกตเห็นว่า
นักเรียนจะสังเกตเห็นว่า
จำนวนบางจำนวนนะคะเราสามารถเขียนให้อยู่ในรูปของเลขกำลัง
จำนวนบางจำนวนนะคะเราสามารถเขียนให้อยู่ในรูปของเลขกำลัง
ที่มีเลขชี้กำลังมากกว่าหนึ่งได้
ที่มีเลขชี้กำลังมากกว่าหนึ่งได้
และอาจเขียนได้หลายแบบนะคะเช่นเดียวกันกับสิบหกนะคะ
และอาจเขียนได้หลายแบบนะคะเช่นเดียวกันกับสิบหก นะคะ
ซึ่งเขียนอยู่ในรูปเลขกำลังที่มีเลขชี้กำลังมากกว่าหนึ่งเนี่ยได้ตั้งสี่แบบเลยนะคะนักเรียน
ซึ่งเขียนอยู่ในรูปเลขกำลังที่มีเลขชี้กำลังมากกว่าหนึ่งเนี่ย ได้ตั้งสี่แบบเลยนะคะนักเรียน
เราได้ลองหาคำตอบของคำถาม warm up ของเรากันไปแล้วนะคะ
เราได้ลองหาคำตอบของคำถามวอร์มอัพของเรากันไปแล้วนะคะ
เรามาลองดูตัวอย่างที่หนึ่งกันค่ะ
เรามาลองดูตัวอย่างที่หนึ่งกันค่ะ
จงเขียนสองร้อยสิบหกในรูปเลขกำลังที่มีเลขชี้กำลังมากกว่าหนึ่งนะคะ
จงเขียนสองร้อยสิบหกในรูปเลขกำลังที่มีเลขชี้กำลังมากกว่าหนึ่งนะคะ
เหมือนเดิมเลยค่ะนักเรียนในการเขียนจำนวนให้อยู่ในรูปของเลขกำลัง
เหมือนเดิมเลยค่ะนักเรียนในการเขียนจำนวนให้อยู่ในรูปของเลขกำลัง
เราจะต้องหา
เราจะต้องหา
จำนวนที่เขาคูณตัวเองซ้ำๆกันหลายๆตัวให้ได้ใช่ไหมคะ
จำนวนที่เขาคูณตัวเองซ้ำๆกันหลายๆตัวให้ได้ใช่ไหมคะ
แต่ สองร้อยสิบหกเนี่ย
แต่ สองร้อยสิบหก เนี่ย
เอ๊ะ ก็ค่อนข้างยากอยู่เนาะถ้าเราจะมานั่งคิดว่าเอ๊ะอะไรนะที่คูณกัน
เอ๊ะ ก็ค่อนข้างยากอยู่เนาะถ้าเราจะมานั่งคิดว่าเอ๊ะอะไรนะที่คูณกัน
แล้วเราจะมีวิธีอื่นไหมคะนักเรียน
แล้วเราจะมีวิธีอื่นไหมคะนักเรียน
เราคุ้นๆกับการแยกตัวประกอบไหมคะ
เราคุ้นๆกับการแยกตัวประกอบไหมคะ
เดี๋ยวคุณครูนะคะ
เดี๋ยวคุณครูนะคะ
จะลองให้นักเรียนนะคะลองแยกตัวประกอบของสองร้อยสิบหกค่ะ
จะลองให้นักเรียนนะคะลองแยกตัวประกอบของสองร้อยสิบหกค่ะ
นักเรียนลองกดพักไว้สักครู่นะคะเมื่อหาตัวประกอบของสองร้อยสิบหกเสร็จแล้วนะคะ
นักเรียนลองกดพักไว้สักครู่นะคะเมื่อหาตัวประกอบของ สองร้อยสิบหกเสร็จแล้วนะคะ
ให้นักเรียนมากดเล่นต่อแล้วมาดูกันว่า
ให้นักเรียนมากดเล่นต่อแล้วมาดูกันว่า
ตรงกับของคุณครูหรือเปล่าค่ะ
ตรงกับของคุณครูหรือเปล่าค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ
เป็นยังไงบ้างคะนักเรียน
หาคำตอบได้ไหมเอ่ย
ได้ไหมเอ่ย
เราลองมาดูกันนะคะ สองร้อยสิบหก นะคะเป็นจำนวนคู่ เพราะฉะนั้น สอง ต้องหา สองร้อยสิบหก ลงตัวใช่ไหมคะ คุณครูก็จะแยก สองร้อยสิบหก นะคะออกมาเป็น สอง คูณกับ หนึ่งร้อยแปด นั่นเองนะคะนักเรียน
นะคะนักเรียน
จากนั้น
จากนั้น
หนึ่งร้อยแปด
หนึ่งร้อยแปด
แยกตัวประกอบได้อีกไหมคะ
ได้อีกไหมคะ
ได้แน่นอนเพราะว่าเป็นจำนวนคู่ใช่ไหมคะเราก็จะได้ออกมาเป็น
มาเป็น
สองคูณกับห้าสิบสี่ก็จะได้หนึ่งร้อยแปดใช่ไหมคะ
ใช่ไหมคะ
จากนั้น
จากนั้น
ห้าสิบสี่ยังแยกตัวประกอบได้อยู่ไหมคะนักเรียน
ไหมคะนักเรียน
ชัดเจนค่ะจำนวนคู่นะคะมีสองเป็นตัวประกอบแน่นอนเพราะฉะนั้นจะได้เป็นสองคูณกันกับยี่สิบเจ็ดก็จะได้ห้าสิบสี่นะคะ
นะคะ
เอาละค่ะ
เอาละค่ะ
ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ด
อะไรนะเป็นตัวประกอบของยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ด
สามถูกต้องค่ะเพราะฉะนั้นคุณครูก็จะได้แยกยี่สิบเจ็ดนะคะออกมาเป็นสามคูณกับเก้าค่ะและเก้าก็คือ
ก็คือ
สามคูณกับสามนะคะนักเรียนเพราะฉะนั้นสองร้อยสิบหกของคุณครูนะคะก็จะสามารถเขียนอยู่ในรูปของการแยกตัวประกอบได้เป็นสอง
สอง
นะคะสองคูณกับสองคูณกับสองคูณกับสามคูณกับสามแล้วก็คูณกับสามนะคะดังบรรทัดนี้เลยนะคะนักเรียน
นะคะนักเรียน
เอ
เอ
สองคูณกันอยู่สามตัวสามคูณกันอยู่สามตัวเราสามารถเขียนอยู่ในรูปของเลขกำลังได้เลยไหมคะ
ได้เลยไหมคะ
ได้ว่าอะไรเอ่ย
ได้ว่าอะไรเอ่ย
อ่าไหนลองดูซิ
ไหนลองดูซิ
สองยกกำลังสามคูณกับสามยกกำลังสามใช่ไหมคะนักเรียน
คะนักเรียน
เอนักเรียนคิดว่าคำตอบตรงนี้ถูกหรือผิดคะ
ผิดคะ
ถึงแม้ว่าสองยกกำลังสามจะเป็นเลขกำลังสามยกกำลังสามจะเป็นเลขกำลังแต่ว่า
แต่ว่า
เราบอกได้ไหมคะว่าสองร้อยสิบหกเขียนอยู่ในรูปเลขกำลังที่มีฐาน
ที่มีฐาน
เป็นจำนวนใดและเลขชี้กำลังเป็นจำนวนใด
จำนวนใด
ยังบอกไม่ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ไหมคะ
เราไม่รู้เลยว่าฐานคืออะไรถูกไหมคะจากการเขียนสองยกกำลังสามคูณสามยกกำลังสามเพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้ยังไม่ถูกนะคะตรงนี้
ตรงนี้
เพราะฉะนั้นเราจะต้องมีการ
ต้องมีการ
จัดกลุ่มค่ะนักเรียน
เรา
ลองดูนะคะ
ดูนะคะ
ถ้าคุณครูนะคะจัดกลุ่มใหม่ค่ะเป็นแบบนี้ค่ะนักเรียน
ค่ะนักเรียน
สองคูณกับสาม
คูณกับสาม
คูณกับสองคูณกับสามแล้วก็คูณกับสองคูณกับสาม
คูณกับสาม
นักเรียนเห็นไหมคะเกิดอะไรขึ้น
อะไรขึ้น
เราจะได้ว่าในวงเล็บแต่ละวงเล็บก็คือหกใช่ไหมคะเราก็จะได้บรรทัดต่อไปก็คือหกคูณหกคูณหกนั่นเองนะคะนักเรียนจากตรงนี้ค่ะนักเรียนเห็นอะไรคะนักเรียนเห็นว่าหกคูณกันสามตัวเพราะฉะนั้นเราจะสามารถเขียนอยู่ในรูปของเลขกำลังได้เป็น
ได้เป็น
หก ยกกำลังสามนั่นเองค่ะนักเรียน
หก ยกกำลังสามนั่นเองค่ะนักเรียน
เห็นไหมคะ
เห็นไหมคะ
ตอนนี้
ตอนนี้
เราบอกได้แล้วใช่ไหมคะว่า
เราบอกได้แล้วใช่ไหมคะว่า
สองร้อยสิบหกเขียนอยู่ในรูปของเลขกำลัง
สองร้อยสิบหกเขียนอยู่ในรูปของเลขกำลัง
ที่มีฐานเป็น
ที่มีฐานเป็น
หก และมีเลขชี้กำลังเป็น
หกและมีเลขชี้กำลังเป็น
สาม
สาม
เพราะฉะนั้น
เพราะฉะนั้น
คำตอบที่ว่าสองร้อยสิบหกเท่ากับหกยกกำลังสาม
คำตอบที่ว่าสองร้อยสิบหกเท่ากับ หก ยกกำลังสาม
จึงเป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ
จึงเป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ
เพราะฉะนั้นนักเรียนต้องระวังนะคะในการที่โจทย์บอกว่า
เพราะฉะนั้นนักเรียนต้องระวังนะคะในการที่โจทย์บอกว่า
ให้เขียนจำนวนให้อยู่ในรูปของเลขกำลัง
ให้เขียนจำนวนให้อยู่ในรูปของเลขกำลัง
นักเรียนจะต้อง
นักเรียนจะต้อง
บอกให้ได้นะคะว่า
บอกให้ได้นะคะว่า
ฐานของเราคืออะไร
ฐานของเราคืออะไร
และเลขชี้กำลังของเราคืออะไร
และเลขชี้กำลังของเราคืออะไร
นักเรียนก็จะเห็นได้จากตัวอย่างในข้อนี้นะคะ
นักเรียนก็จะเห็นได้จากตัวอย่างในข้อนี้นะคะ
นักเรียนต้องระวังนะคะ
นักเรียนต้องระวังนะคะ
ต่อไปนะคะเรามาดูตัวอย่างที่สองกันค่ะ
ต่อไปนะคะเรามาดูตัวอย่างที่สองกันค่ะ
จงเขียนเศษยี่สิบเจ็ดส่วนแปดในรูปเลขกำลังที่มีเลขชี้กำลังมากกว่าหนึ่ง
จงเขียนเศษยี่สิบเจ็ดส่วนแปดในรูปเลขกำลังที่มีเลขชี้กำลังมากกว่าหนึ่ง
เอ๊ะ เหมือนเดิมเลยแต่ตอนนี้เปลี่ยนเป็นเศษส่วนแล้วนะคะ
เอ๊ะเหมือนเดิมเลยแต่ตอนนี้เปลี่ยนเป็นเศษส่วนแล้วนะคะ
ทำยังไงดีล่ะคะเนี่ย
ทำยังไงดีล่ะคะเนี่ย
อ่ะ เหมือนเดิมเลยค่ะคุณครูให้เวลานักเรียนคิดแป๊บนึงค่ะ
อ่ะเหมือนเดิมเลยค่ะคุณครูให้เวลานักเรียนคิดแป๊บนึงค่ะ
เป็นยังไงคะ
เป็นยังไงคะ
มาดูพร้อมคุณครูนะคะ
มาดูพร้อมคุณครูนะคะ
เศษ ยี่สิบเจ็ดส่วนแปดนะคะนักเรียน
เศษยี่สิบเจ็ดส่วนแปดนะคะนักเรียน
เราลองคิดเล่นๆก่อนนะคะ
เราลองคิดเล่นๆก่อนนะคะ
เอยี่สิบเจ็ดแยกตัวประกอบได้ว่าอะไรนะ
เอยี่สิบเจ็ดแยกตัวประกอบได้ว่าอะไรนะ
แปด แยกตัวประกอบได้ว่าอะไรนะ
แปดแยกตัวประกอบได้ว่าอะไรนะ
เอาละค่ะ มาดูกันนะคะ
เอาละค่ะมาดูกันนะคะ
เรามาดูกันนะคะ
เรามาดูกันนะคะ
ยี่สิบเจ็ดเกิดจาก
ยี่สิบเจ็ดเกิดจาก
สาม คูณกับเก้าใช่ไหมคะนักเรียน
สามคูณกับเก้า ใช่ไหมคะนักเรียน
และเก้าก็เกิดจาก
และเก้าก็เกิดจาก
สาม คูณกับสามนะคะ
สามคูณกับสาม นะคะ
อ่า เราได้ตัวประกอบของยี่สิบเจ็ดออกมาแล้วนะคะ
อ่าเราได้ตัวประกอบของยี่สิบเจ็ด ออกมาแล้วนะคะ
แล้วแปด ล่ะคะนักเรียน
แล้วแปดล่ะคะนักเรียน
ไม่ยากเนาะแปด
ไม่ยากเนาะ แปด
แปด เป็นจำนวนคู่แน่นอนค่ะ
แปด เป็นจำนวนคู่แน่นอนค่ะ
แปด ก็ต้อง
แปด ก็ต้อง
มีสองหารลงตัวใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นแปดก็คือสองคูณกับสี่แล้วสี่
มีสองหารลงตัวใช่ไหมคะเพราะฉะนั้น แปด ก็คือสอง คูณกับสี่แล้วสี่
ก็คือ
ก็คือ
สอง คูณกับสองนั่นเองค่ะนักเรียน
สองคูณกับสองนั่นเองค่ะนักเรียน
เพราะฉะนั้นนะคะคุณครูก็จะได้เศษยี่สิบเจ็ดส่วนแปดนะคะ
เพราะฉะนั้นนะคะคุณครูก็จะได้เศษยี่สิบเจ็ดส่วนแปดนะคะ
เป็นดังนี้ค่ะ
เป็นดังนี้ค่ะ
เอ ถ้าคุณครูเขียนเป็น
เอถ้าคุณครูเขียนเป็นเศษสาม
เศษสามยกกำลังสามส่วนสอง
ยกกำลังสามส่วนสอง
ยกกำลังสามนะคะนักเรียน
ยกกำลังสามนะคะนักเรียน
ถูกไหมคะเนี่ย
ถูกไหมคะเนี่ย
ไม่ถูกใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องหาให้ได้นะคะว่าเราจะเขียน
ไม่ถูกใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราจะต้องหาให้ได้นะคะว่าเราจะเขียน
อยู่ในรูปของ
อยู่ในรูปของ
การคูณของจำนวน
การคูณของจำนวน
จำนวนเดิมซ้ำๆกันหลายๆครั้งเนี่ยยังไง
จำนวนเดิมซ้ำๆกันหลายๆครั้งเนี่ยยังไง
นะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนจะเห็นว่า
นะคะเพราะฉะนั้นนักเรียนจะเห็นว่า
เป็นยังไงคะ
เป็นยังไงคะ
ถ้าคุณครูเขียนเป็นเศษส่วน
ถ้าคุณครูเขียนเป็นเศษส่วน
นะคะ คุณครูเขียนในรูปของการคูณกันของเศษส่วนนะคะก็จะได้เป็น
นะคะคุณครูเขียนในรูปของการคูณกันของเศษส่วนนะคะ ก็จะได้เป็น
เศษสามส่วนสองคูณกับเศษสามส่วนสองคูณกับเศษสามส่วนสองนั่นเอง
เศษสามส่วนสองคูณกับเศษสามส่วนสองคูณกับเศษสามส่วนสองนั่นเอง
เพราะฉะนั้นเศษสามส่วนสองคูณกันทั้งหมด
เพราะฉะนั้นเศษสามส่วนสองคูณกันทั้งหมด
สามตัว
สามตัว
ก็จะได้ว่า
ก็จะได้ว่า
เศษสามส่วนสองทั้งหมดยกกำลังสามนั่นเองนะคะนักเรียน
เศษสามส่วนสองทั้งหมดยกกำลังสามนั่นเองนะคะนักเรียน
เรามาลุยกันต่อกับข้อความนี้นะคะจริงหรือไม่ถ้าเลขชี้กำลังเพิ่มขึ้น
เรามาลุยกันต่อกับข้อความนี้นะคะจริงหรือไม่ถ้าเลขชี้กำลังเพิ่มขึ้น
เลขยกกำลังนั้นจะมีค่าเพิ่มขึ้นเสมอ
เลขยกกำลังนั้นจะมีค่าเพิ่มขึ้นเสมอ
ที่ผ่านๆมานะคะนักเรียนได้ลองสังเกตหรือเปล่าคะว่า
ที่ผ่านๆมานะคะนักเรียนได้ลองสังเกตหรือเปล่าคะว่า
เลขกำลังของเรานั้นมีค่าเพิ่มขึ้นเสมอหรือเปล่า
เลขกำลังของเรานั้นมีค่าเพิ่มขึ้นเสมอหรือเปล่า
ถ้ายังไงคุณครูจะให้เวลานักเรียนคิดสักแป๊บหนึ่งนะคะโดยให้นักเรียนกดพักก่อนค่ะ
ถ้ายังไงคุณครูจะให้เวลานักเรียนคิดสักแป๊บหนึ่งนะคะโดยให้นักเรียนกดพักก่อนค่ะ
และนักเรียนก็หาคำตอบให้คุณครูให้เสร็จนะคะแล้วก็มากด
และนักเรียนก็หาคำตอบให้คุณครูให้เสร็จนะคะแล้วก็มากด
เล่นต่อเพื่อมาดูเฉลยพร้อมกันค่ะ
เล่นต่อเพื่อมาดูเฉลยพร้อมกันค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะนักเรียน
เป็นยังไงบ้างคะนักเรียน
สรุปแล้วข้อความนี้จริงหรือไม่จริงคะ
สรุปแล้วข้อความนี้จริงหรือไม่จริงคะ
เรามาดูตัวอย่างที่คุณครูจะยกให้นักเรียนเห็นกันนะคะ
เรามาดูตัวอย่างที่คุณครูจะยกให้นักเรียนเห็นกันนะคะ
อย่างตัวอย่างแรกนะคะก็คือ
อย่างตัวอย่างแรกนะคะก็คือ
เศษหนึ่งส่วนสองทั้งหมดยกกำลังหนึ่งนะคะ
เศษหนึ่งส่วนสองทั้งหมดยกกำลังหนึ่งนะคะ
ก็คือเศษหนึ่งส่วนสองคูณกันเพียงหนึ่งตัวนะคะหรือนั่นก็เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองนั่นเองนะคะ
ก็คือเศษหนึ่งส่วนสองคูณกันเพียงหนึ่งตัวนะคะ หรือนั่นก็เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองนั่นเองนะคะ
แล้วถ้าคุณครูเปลี่ยนจากเลขชี้กำลังหนึ่ง
แล้วถ้าคุณครูเปลี่ยนจากเลขชี้กำลังหนึ่ง
เป็นสองล่ะ
เป็นสองล่ะ
จะได้เท่าไหร่นะคะ
จะได้เท่าไหร่นะคะ
ลองดูนะคะเศษหนึ่งส่วนสองทั้งหมดยกกำลังสองก็คือเศษหนึ่งส่วนสองคูณกัน
ลองดูนะคะ เศษหนึ่งส่วนสองทั้งหมดยกกำลังสองก็คือ เศษหนึ่งส่วนสองคูณกัน
สองตัว
สองตัว
ตัวเศษคูณตัวเศษตัวส่วนคูณตัวส่วนเพราะฉะนั้นเศษหนึ่งส่วนสองทั้งหมดยกกำลังสองจะเท่ากับ
ตัวเศษคูณตัวเศษตัวส่วนคูณตัวส่วนเพราะฉะนั้นเศษหนึ่งส่วนสองทั้งหมดยกกำลังสองจะเท่ากับ
เศษหนึ่งส่วนสี่นั่นเองนะคะ
เศษหนึ่งส่วนสี่นั่นเองนะคะ
นักเรียนจะเห็นว่า
นักเรียนจะเห็นว่า
เลขยกกำลังของคุณครูนะคะที่มีฐานเป็นเศษหนึ่งส่วนสอง
เลขยกกำลังของคุณครูนะคะที่มีฐานเป็นเศษหนึ่งส่วนสอง
เมื่อเลขชี้กำลังเพิ่มขึ้นจากหนึ่งเป็นสองนะคะ
เมื่อเลขชี้กำลังเพิ่มขึ้นจากหนึ่งเป็นสองนะคะจะเห็นว่า
จะเห็นว่า เลขยกกำลังของครูนั้น
เลขยกกำลังของครูนั้น
ไม่ได้มีค่าเพิ่มขึ้นนะคะ
ไม่ได้มีค่าเพิ่มขึ้นนะคะ
เรามาลุยกันต่อนะคะ
เรามาลุยกันต่อนะคะ
อ่ะคุณครูกำหนดเป็นลบสองทั้งหมดยกกำลังหนึ่งนะคะ
อ่ะคุณครูกำหนดเป็นลบสองทั้งหมดยกกำลังหนึ่งนะคะ
ก็คือเท่ากับ
ก็คือเท่ากับ
ลบสองนั่นเองนะคะนักเรียน
ลบสองนั่นเองนะคะนักเรียน
แล้วถ้าคุณครูเปลี่ยนเลขชี้กำลังนะคะให้เพิ่มขึ้นก็คือสอง
แล้วถ้าคุณครูเปลี่ยนเลขชี้กำลังนะคะให้เพิ่มขึ้นก็คือสอง
ก็คือเป็นลบสองทั้งหมดยกกำลังสอง
ก็คือเป็นลบสองทั้งหมดยกกำลังสอง
ก็จะได้เท่ากับ
ก็จะได้เท่ากับ
ลบสองคูณกับลบสองเท่ากับ
ลบสองคูณกับลบสองเท่ากับ
สี่นั่นเองนะคะ
สี่นั่นเองนะคะ
นักเรียนจะเห็นว่าลบสองทั้งหมดยกกำลังสองนะคะเท่ากับสี่
นักเรียนจะเห็นว่าลบสองทั้งหมดยกกำลังสองนะคะเท่ากับสี่
ซึ่งมันมากกว่า
ซึ่งมันมากกว่า
ลบสองทั้งหมดยกกำลังหนึ่ง
ลบสองทั้งหมดยกกำลังหนึ่ง
แต่แน่หรือเปล่าเราลองมาเพิ่มเลขชี้กำลังกันอีกสักหน่อยนะคะนักเรียน
แต่แน่หรือเปล่าเราลองมาเพิ่มเลขชี้กำลังกันอีกสักหน่อยนะคะนักเรียน
อ่ะคุณครูจะเพิ่มเลขชี้กำลังนะคะเป็นลบสองทั้งหมดยกกำลังสามค่ะ
อ่ะคุณครูจะเพิ่มเลขชี้กำลังนะคะเป็นลบสองทั้งหมดยกกำลังสามค่ะ
ก็จะได้เป็นลบสองคูณกันทั้งหมดสามตัวนั่นเองนะคะ
ก็จะได้เป็นลบสองคูณกันทั้งหมดสามตัวนั่นเองนะคะ
หรือเท่ากับ
หรือเท่ากับ
ลบแปดนะคะนักเรียน
ลบแปดนะคะนักเรียน
นักเรียนจะเห็นว่าเลขยกกำลังของคุณครูนะคะ
นักเรียนจะเห็นว่าเลขยกกำลังของคุณครูนะคะที่มีฐานเป็นลบสอง
ที่มีฐานเป็นลบสอง เมื่อเลขชี้กำลังเพิ่มขึ้นเนี่ย
เมื่อเลขชี้กำลังเพิ่มขึ้นเนี่ย
จะเห็นว่า
จะเห็นว่า
ค่าเนี่ยไม่ได้เพิ่มขึ้นเสมอนะคะก็มีทั้งเพิ่มขึ้นลดลงใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นข้อความนี้
ค่าเนี่ยไม่ได้เพิ่มขึ้นเสมอนะคะ ก็มีทั้งเพิ่มขึ้นลดลงใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นข้อความนี้
ไม่จริงนั่นเองค่ะนักเรียน
ไม่จริงนั่นเองค่ะนักเรียน
เอาละค่ะนักเรียนก่อนที่เราจะจบคลิปกันไปในวันนี้นะคะเรามาสรุปพร้อมกันอีกสักรอบหนึ่งค่ะว่าวันนี้เราได้เรียนรู้อะไรกันไปบ้างนะคะ
เอาละค่ะนักเรียนก่อนที่เราจะจบคลิปกันไปในวันนี้นะคะเรามาสรุปพร้อมกันอีกสักรอบหนึ่งค่ะว่าวันนี้เราได้เรียนรู้อะไรกันไปบ้างนะคะ
เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับการเขียนจำนวนให้อยู่ในรูปเลขกำลังนะคะ
เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับการเขียนจำนวนให้อยู่ในรูปเลขกำลังนะคะ
นักเรียนยังจำได้ไหมคะว่าเราได้ใช้วิธีไหนในการเขียนให้อยู่ในรูปเลขกำลังได้บ้าง
นักเรียนยังจำได้ไหมคะว่าเราได้ใช้วิธีไหนในการเขียนให้อยู่ในรูปเลขกำลังได้บ้าง
อย่างแรกเลยนะคะก็คือการเขียนจำนวนให้อยู่ในรูปการคูณของจำนวนที่ซ้ำๆกันนั่นเองนะคะ
อย่างแรกเลยนะคะก็คือการเขียนจำนวนให้อยู่ในรูปการคูณของจำนวนที่ซ้ำๆกันนั่นเองนะคะ
และอย่างที่สองที่เราได้ใช้ก็คือ
และอย่างที่สองที่เราได้ใช้ก็คือ
การแยกตัวประกอบนั่นเองค่ะ
การแยกตัวประกอบนั่นเองค่ะ
นอกจากนี้นะคะเราเรียนรู้อะไรไปอีกนะคะก็คือ
นอกจากนี้นะคะเราเรียนรู้อะไรไปอีกนะคะก็คือ
ถ้าเลขชี้กำลังเพิ่มขึ้น
ถ้าเลขชี้กำลังเพิ่มขึ้น
เลขยกกำลังนั้นไม่จำเป็นต้องมีค่าเพิ่มขึ้นเสมอไปนะคะ
เลขยกกำลังนั้นไม่จำเป็นต้องมีค่าเพิ่มขึ้นเสมอไปนะคะ
ทั้งนี้นะคะนักเรียนก็ขึ้นอยู่กับจำนวนที่เป็นฐานค่ะ
ทั้งนี้นะคะนักเรียนก็ขึ้นอยู่กับจำนวนที่เป็นฐานค่ะ
เหมือนเมื่อสักครู่ที่คุณครูยกตัวอย่างเลขกำลังให้นักเรียนดูนะคะ
เหมือนเมื่อสักครู่ที่คุณครูยกตัวอย่างเลขกำลังให้นักเรียนดูนะคะ
นักเรียนจะเห็นว่าเมื่อเลขชี้กำลังเพิ่มขึ้น
นักเรียนจะเห็นว่าเมื่อเลขชี้กำลังเพิ่มขึ้น
ค่าของเลขยกกำลังที่คุณครู
ค่าของเลขยกกำลังที่คุณครู
ยกตัวอย่างมานั้นนะคะก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นเสมอไปนะคะ
ยกตัวอย่างมานั้นนะคะก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นเสมอไปนะคะ
และคุณครูนะคะขอฝากให้นักเรียนไปคิดต่อกันค่ะ
และคุณครูนะคะขอฝากให้นักเรียนไปคิดต่อกันค่ะ
ว่าเลขยกกำลังนะคะที่มีฐานเป็นจำนวนในลักษณะใดนะคะ
ว่า เลขยกกำลังนะคะที่มีฐานเป็นจำนวนในลักษณะใดนะคะ
ที่
ที่
เมื่อคุณครูเพิ่มเลขชี้กำลังให้มีค่าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วนะคะ
เมื่อคุณครูเพิ่มเลขชี้กำลังให้มีค่าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วนะคะ
เลขยกกำลังก็จะมีค่าเพิ่มขึ้นเสมอนะคะ
เลขยกกำลังก็จะมีค่าเพิ่มขึ้นเสมอนะคะ
นักเรียนลองกลับไปคิดดูนะคะ
นักเรียนลองกลับไปคิดดูนะคะ
แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ
แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ
ค่ะ เป็นไงกันบ้างคะนักเรียน เราจะเห็นว่าคลิปการสอนของสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ก็ได้ให้ความหมายของเลขยกกำลัง ซึ่งในคลิปนี้นักเรียนจะเห็นว่าครูจาต้องการให้นักเรียนเขียนจำนวนให้อยู่ในรูปของเลขยกกำลังที่มากกว่าหนึ่ง สำหรับในคลิปนี้ครูจามีใบงานให้นักเรียนได้ฝึกทำ เราจะเห็นได้ว่าการที่นักเรียนจะตอบคำถามจากใบงานนี้ได้ นักเรียนจะต้องทำให้อยู่ในรูปผลสำเร็จ ซึ่งนั้นหมายความว่านักเรียนต้องบอกให้ได้ว่าฐานคืออะไร เลขชี้กำลังคืออะไร ในใบงานนี้มีให้นักเรียนได้ฝึกอยู่ทั้งหมดอยู่ สิบสี่ ข้อ ให้นักเรียนทำลงในสมุด แล้วถ่ายรูปลงในไลน์กลุ่มของม หนึ่ง นะคะ แล้วส่งให้ครูจา ขอให้นักเรียนทุกคนได้ทำในใบงานนี้ทุกคนนะคะ สำหรับคลิปนี้ครูจาหวังว่านักเรียนคงจะเข้าใจความหมายของเลขยกกำลัง ไม่มากก็น้อยนะคะ แต่ยังไงก็ตามในคลิปความหมายของเลขยกกำลัง ในทั้งสองคลิปที่ผ่านมานี้ คุณครูจะคิดว่านักเรียนคงจะทำใบงานได้ทั้งสองคลิป แล้วก็ส่งครูจาด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ